วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Plants versus. Undead นะหรือคู่คุ้นคุ้นหูกันว่า PVU ผมว่าเพื่อนๆเกมไฟหรือ Game NFT ในยุคสักปีที่แล้ว ปีสองปีที่แล้วน่าจะรู้จักเกือบทุกคนนะ มีทั้งคนที่เคยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำหรือมีทั้งคนขาดทุนด้วยเนาะตอนนี้เขากำลังจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาที่เว็บ plant vs undead dot com นะครับ ตัวเหรียญ contract address เหรียญเนี่ยก็คือเหรียญเดิมนะ ผมเช็คดูแล้วคือเหรียญเดิมแหละ รหัสเดิมเลย เขาเพิ่งมีเปิด pre-sale เหรียญไปอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่หมดการซื้อเหรียญไปละ หมดเขตไปแล้วนะครับ แต่ผมจะพูดถึงตัว NFT เก่าของเราเนาะ ถ้าเพื่อนๆมี land เก่าก็คือเอามาแลกได้ สิบ seed นะ ได้ seed สิบ seed ใหม่ แล้วก็ได้ลอตเตอรี่ฟรีพันอันสำหรับต้นไม้ถ้าเพื่อนๆมีไม่ถึง สิบ ต้น เพื่อนแลกได้เฉพาะลอตเตอรี่เนาะหนึ่งต้นเก่าได้ สิบลอตเตอรี่เนาะแล้วเพื่อนๆมีถึง สิบ ต้นก็จะได้หนึ่ง seed นะที่ถามว่าเนี่ยผมจะมาลองดูนะ เพื่อนๆก็ลองกดนี้ transfer มาได้เลยเนี่ยผมมีถึง สิบ หรือเปล่า กดตรง transfer now นะครับ มาลองดูกัน ผมมีอยู่ สิบ ตัวนะ ไม่เอาดิ ไม่เอา ticket ผมจะเอา seed เออโอเค เรียบร้อยครับ ผมก็ได้หนึ่ง seed มาแล้ว ถามว่าคุ้มไหม ถ้าดีปัจจุบัน แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆนะ เออได้ตัวนี้ ได้ธาตุมืดเนาะ stage หนึ่ง stage สอง tier สาม tier สอง อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะเพื่อนๆ เก็บไปก่อน โอเคครับ นี่ครับก็คือการเคลมนะครับ เอาต้นไม้เก่ามาเคลมเนาะ ทีนี้มันจะมีหมวดตัว เราก็ขายได้ด้วยนะ เนี่ยกดแล้วขายได้ด้วย มันจะมีใน Marketplace เนาะ นี่ก็มีคนเริ่มขายกันแล้ว กล้าไหม กล้ามาช้อนไหม เกมยังไม่เปิด เออ ใครกล้าลุ้นดู ทีนี้มาดูที่เกมกันเนาะ ตอนนี้ฟาร์มยังไม่มาเนาะ เพราะฟาร์มเนี่ยจะเปิดวันที่อีก ยี่สิบ วันกับอีกแปดนาที ก็คืออีกทีว่า ยี่สิบ วันแล้วกันครับ ฟาร์มถึงจะเปิดเนาะ แล้วก็มินิเกม มินิเกมก็คือเราต้องมีลอตเตอรี่ ถ้าแลกลอตเตอรี่มาเนี่ย ถ้าเราแลกลอตเตอรี่มาเนี่ยนะ เราก็จะได้ตัวนี้มาเนาะ แล้วก็มาเล่นในเกมได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนมี PVU ก็มาแลกเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมได้เนาะ เหมือนเล่นสมัยก่อน ตอนนี้มินิเกมมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน ก็เหมือนกับทายผลนะเนาะ ก็คือเนี่ยมีเรียก coin เนาะ toss coin แล้วเลือกว่าจะเอาหัวก้อย มันจะเล่นกี่เท่าไหร่กี่ X แล้วก็ในส่วนอันนี้คือจะใช้ได้เฉพาะตัวไฟฟ้าเนาะ แต่ถ้าเป็นลอตเตอรี่เนี่ย เอามาใช้สำหรับเล่นตรงนี้เนาะ น่าจะคล้ายๆบิงโกหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนๆมาแลกลอตเตอรี่ก็มาลองเล่นดู พอเลือกเบอร์เสร็จแล้วกด buy now ก็ให้เลือกได้ระหว่างจะเป็นไฟฟ้าหรือจะใช้ตั๋ว แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะใช้ตั๋วนะ น่าจะดีกว่าเพื่อนๆแลกตั๋วมาเนาะเท่ากับตอนนี้ต้นไม้ผมก็ไม่น่าเหลือละผมได้มาดูอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะตอนนั้นผมเล่นสอง ไอ ดี ทีนี้อีก ไอ ดี หนึ่งผมมีสิบสองต้นก็เลยได้มาลองแลกดูนะครับทีนี้ตอนแรกผมก็ตกใจทำไมต้นไม้ไม่มีอ๋อนี่มันมีมอเตอร์ทีอีก ไอ ดี หนึ่งผมแลกมานะครับมีสิบสองต้นเนาะสิบต้นก็แลกได้หนึ่งต้นได้ตัวนี้มานะครับได้ต้นแม่มาอ่า ไม่รู้จะดีไม่ดีนะแล้วก็ส่วนอีกสองต้นเนี่ยผมก็แลกได้ ticket มาต้นหนึ่งได้สิบเนาะ ได้มายี่สิบอ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นดู ได้มีตั๋วมาลองแหละ เลือกเลือกเบอร์เราก็เลือกไปเลยเพื่อนๆนะ ผมเลือกงี้เลย แล้วก็ลองเลือกเลือกไปนะ แต่ดวงเลยนะเนี่ยเอาพูดจริงๆ แจ็คพอตนี่เท่านี้ โอ้ ใครมันจะได้เอาพูดตรงๆถ้าได้ก็ ดวงต้องเบอร์อะไรอ่ะ มันมียี่สิบอัน อันนี้นี่ถ้าเพื่อนไม่เลือกก็ให้มันแรนดอมให้ เออ ไปดีสิบตัว รออะไร มีสิบตัวกดนี่เลยครับไม่ไหวจะเลือกเบอร์ครับเราวัดดวงไป วัดไปเลย ก็ ออกไปสองราวแล้วนะ มีคนได้ด้วยนะดูดิ แล้ววันที่แล้ววันที่นี้เนาะ อืม หมดแล้วละผมซื้อทีเดียวจบ ก็ตามนี้เนาะแล้วเราก็มาดูผลอีกทีนะ ซึ่งผลมันจะออกเมื่อไหร่เนี่ยค่ะของผมนี้ ออกวันที่สามสิบ ก็พุกก็เนี่ยผมอัดเที่ยงคืนมันก็วันที่สามสิบพอดีก็ตอนตอนสี่ทุ่มฮะพรุ่งนี้ผลออกอุ้ยไม่รู้ผมจะได้ไหมแต่ก็ผมมากดให้ดูเนาะเพื่อนๆที่ ticket ก็เล่นคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับการเล่นเกมนะ ยังไงก็ลองมากดดูดีกว่าไม่ได้อะไรเออแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะการเอา ต้นไม้เก่ามาแลกเนี่ยภายในวันที่ยี่สิบเดือน หน้านะครับ เดือนเมษนะครับ เดือนพฤษภาเนาะ ยี่สิบ พฤษภาเพื่อนๆมาแลกก่อน ยี่สิบ พฤษภานะ ไม่งั้นเดี๋ยวอดแลกแล้วจะ เสียผลประโยชน์เราเปล่าๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่วนราคาเหรียญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ดอลเนาะ ประมาณเหรียญละ ห้าสิบเจ็ด ตังค์นะ เนี่ยมันเคยเนี่ยนะ มันเคยแบบตึ้งขึ้นมารอบหนึ่งเนี่ย มันก็โดนเท มันก็ตึ้งมาใหม่ แต่ไม่เป็นไรครับ ณ จุดนี้เกมจะเปิดใหม่ก็มาดูกันเนาะ ว่าเปิดมาแล้วเราจะเล่นแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอเท่านี้เนาะ มาจะจะมาบอกแหละว่า พี วี ยู กลับมาแล้วนะ ใครมีต้นไม้เก่าเยอะๆก็เอามาแลกครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะ ยังไงเพื่อนถ้าชอบคอนเทนต์นี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ All Play Studio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ